โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผม RocKsword นะฮะ วันนี้ผมจะมาเป็นหมาเบลด Attack Tor นะฮะ ก็มาดูกันเลยว่าเป็นยังไง เราจะมา พี วี พี กันก่อนเลย อันนี้เราก็มาสู้กับดูดวงฟรีเจ้าเก่าของเรานะครับ โอ้โห เลือดผมมีแค่เจ็ดร้อยเก้าสิบเท่านั้น ผมโดน <laughs> โดนทีนี้เอ้ย เราต้องเสี่ยงดวงปะ เสี่ยงดวงไหมเอ้ย โอ้โห ไม่เอาแล้วไอ้เงี้ย <laughs> พุ่งทีนี้คือเลือดผมหกร้อยอ่ะ เฮ้ย ชาร์จว่ะ โอ้โห เฝ้าจุดแกนด้วย เออ โอ้โห เลือดเหลือสามร้อยแล้วคือยังไม่ทำอะไรเลยเฮ้ยเชอะเฮ้ย เรามีเจาะนี่มา เจาะ เราต้องเจาะแบบเอื้อ ผมบอกเลยมันเป็นสายที่เปราะบางที่สุดแล้วครับ การเป็นเบลดทอแอคแท็กเนี่ย ก็คือรีมาเล่นๆนะ ให้ทุกคนดูกันว่าสู้กับแต่ละตัวจะเป็นยังไงนะครับ ตุนเจ็ดสิบ ช่างเป็นคู่ที่น่าสนใจ สีขาวนี่มันตุนบอมชัดๆ นั่น เฮ้ยผมไม่มีโน เค โอ ด้วยครับ แต่ผมมี Dark Age ยี่สิบวิ เออ <laughs> โอ้โห ไม่เหลือ ผมเป็นเบลดทอแอคแท็กเลยนะครับทุกคน อ่าหมาป่าเจ็ดสิบ อยู่ดีๆก็ลืมเปิด Dark Age มา ผมพร้อมสู้อ่ะทุกคน เลย พุ่งเหรอ แลกกันปะล่ะ โอ้ เอ้ย โชคดีไม่โดน เลือดเราสูสีกันแล้วครับตอนนี้ สูสีมาก เอ้า พุ่งไปทางไหนวะกู เออเคาน์เตอร์ไปก่อน เขามี Second Wind น่ะ เอาล่ะ เราต้องรอเขาใช้ skill มาแล้วก็เจาะ ทุกท่วงท่า <laughs> เรามีชาร์จว่ะ เฮ้ยเขามี Art Breaker ป่ะน่ะ นี่นี่นี่ โอ้โห third lane โอ้โห ติด double art ด้วย ใจเย็น มาดิ มาดิ ชึบ ชึบ เออ เออ โอ้ ไปดูคนต่อไปดีกว่า แพนด้าไง อยากเจอแพนด้าสักหน่อย แพนด้านี้เรามีเจาะแล้วนะครับ โอ้โห พูดได้ตามคำขอ กลัวที่สุดก็คือทำ เค โอ นะ เค โอ ทีเดียวจบแน่นอน แล้วเรารีบวิ่งไป แล้วก็ตักเอ็ดเจาะ อุ้ย พุ่งสองร้อยอยู่นะ พอแอคแท็กเนี่ยแรงอยู่ วิ่งอย่างเดียวเลยครับ นี่เราต้องฟันตัดหน้า ฟันตัดหน้า ตัดหน้า อือ เขารอเจาะผมหมดว่ะ หมดแล้วเนี่ย หมดแล้วบวกแชะ มาสิ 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 นี่ นี่เจ็ดสิบแปดสิบ นี่ อุ้ยเขาแลก แลกจัดจัด อ่า วิ่งหนีไม่ได้แล้วนะ เออเออใจเย็นเออเออนิดเดียวเท่านั้นเลือดเขาเหลือเก้าสิบเจ็ด หูแก่เจ็ดสิบ ไม่ต้องสืบเลยว่ะ มามิเหรอ มามิเหรอครับ คิดว่าคุณเป็นมามิแล้วคุณจะ <coughs> ผมว่าผมโดนลูกนั้นผมตายแล้วเนี่ย เกือบตาย <laughs> ปิ้วปิ้วใส่ เอ๊โลโม่ทำไม โอ้โหเลือดเขาพันเก้า เลือดเราเจ็ดร้อยเก้า คุณยังจะหลบผมอีกเหรอผม เออเราจะมาดูกันนะครับว่าผมจะชนะสักตัวหรือเปล่า แมวเจ็ดสิบ มอโร่นะครับแมวเจ็ดสิบ กับหมาเบลดทอแอคแท็ก โอ้กูจะตายแล้วแหละ เลือดเหลือหกร้อยนะครับ เฮ้ยเราเก็บ เอส พี สิเราต้องเก็บ เอส พี ให้ถึงสี่สิบห้าแล้วเราก็จะ ก็จะลูน่า Escape อีกสองเท่านั้น แค่สอง เอส พี ด้วยกัน ขอสอง เอส พี โอ้โหอู้ เอาเบสซองไป <laughs> โดนไปสองที ไบซันเจ็ดสิบ ไม่แน่ไบซันวิ่งช้าไงโอ้โหของมาเต็มโคตรๆดาวแดงวะน่ะ น่าจะยัดแล้วด้วย เออ ฮึ เฮ้ยโอ้โหขั้นหนึ่งวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โหผิดด้านเรายังมีโอกาสเอ้ยโอ้โหไม่โดนโคตรเป็นใจชีวิตช่างเป็นใจให้โคตรเรา โอเค โอ้โหเปิดโล่ระยะไกล เรายังมี Dark Age แบบ double รู้เปล่า รู้เปล่าคุณอุ้ยเอ้ยเอ้าตายจบเอื้อ โอ้โหล้มนี่คือจบเลยเมื่อกี้ผมคิดว่าจะมีโอกาสชนะแล้วนะครับ แพนด้าเจ็ดสิบ มาลองดูอีกทีนะฮะ นี่ทำหน้ายิ้มแย้มว่ะหัวกิวด้วย ตีมก่อนทีนี้ <laughs> เขาเอาคืนว่ะ <laughs> เจนด้วยคุณดูเลือดผมซะก่อนอ้าวยืนนิ่งเลย อัดงับ ออกคลิปกันเลยทีเดียว แต่ก็นั่นแหละนะผมเป็นเบสไอแท็กวิทเอาจริงเลย เอาเลย เราต้องเก็บ เอส พี อีก หกเท่านั้นครับ หกเท่านั้น เอื้อ เอาจบแล้วแหละ เขาน่าจะงงอ่ะเลือดหมดแล้วเหรอ มันจะเป็นไปได้ได้อย่างไรล่ะครับ เราจะไม่ชนะสักคนเลยเหรอเป็นไปไม่ได้ นะ อย่างน้อยเราก็อาจจะ เราเตะเลย อาจจะชนะสักคนหนึ่ง แพนด้าเจ็ดสิบ ดักเอ็ดไปก่อน แลกไปล่ะ โอ้โหเราล้มนี่จะเอ้ยเอ้ยโอ้โหลูน่าเอสเคปปึ ฮ่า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  เออโอ้โหเก็บตายเนี่ย เอื้อ เลือดเจ็ดร้อยเก้าสิบเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมผมยังไม่ชนะสักคนเลยเหรอเนี่ยคุณดูหน้าผมซะก่อนผมซีเรียสแค่ไหนหมาเจ็ดสิบอีกตัวนะฮะ ผมขอหมาเบลดเท่านั้น จะมาตัดสินชะตาชีวิตของผม อาพานี่จบเลยนะโอ้โหชุดมาเต็มอีกแล้ว รอก่อนรอแชมป์กับเจ็ดสิบมาก่อนนะ ฮะ ทำหน้ายิ้มแย้มหัวกิ้วอีกแล้วอ่ะ หัวกิ้วกันเยอะแยะแป๊บแป๊บอะไรวะ โอเค เอฟ ซี อัดอยู่ เตรียมตัวฆ่าผมหรือยัง ไม่งั้นผมจะฆ่าโอ้โหท่านี้ก็สองร้อยแสดงว่าเป็นสายทอโอ้ โดนทีจะตายเลยผมว่าน่ะท่าเมื่อกี้ แลกแลก หืมหืม หืมหืมหืมเมามันว่ะ อือหือ ขอจบไว้แค่นี้ดีกว่านะครับสำหรับ part พี วี พี ไม่งั้นมันจะยาวไปกว่านี้ เราไปดูส่วนของการเก็บเลเวลกันบ้างดีกว่า ผมขอแค่ผมอยู่รอดเท่านั้นพอไม่มีตุ่นด้วยไม่มีตัวอำนวยความสะดวกเพราะงั้น หมาเป็นตัว damage เต็มๆเราจะไปดูกันเลยว่าเราจะไหวไหมนะ เฮ้ยคุณกระต่ายขอบคุณมากครับ เราเป็นทอแอคแท็กที่ได้ gift shot อีกนี่มันจะสุดยอดกันไปแล้ว เจาะเฮ้ยเราต้องไม่ล็อกเป้าโอเคได้อยู่โดนหมดโดนหมดทุกตัว โดนหมดแบบหมดจด มอนหาย เจาะแบบเมามันเอือ ล้มเลยเราต้องใส่รองเท้า Attack ครับ เพิ่มเติมเข้าไป เจาะหนึ่งร้อยแปดสิบห้าแล้วเกือบสองร้อยแล้วครับ นิดหน่อยเท่านั้น โอ้ย ลืมอัพโน เค โอ เจาะหมดแล้วก็พุ่งต่อเลย พุ่งแบบต่อเนื่อง ต่อเนื่องรัวๆโอ้โห นานแค่ไหนที่เราไม่ได้แตะอ้าวหมดแล้วแหละ แตะหมาเบลด ตั้งแต่เปิดเซิร์ฟรวมๆแล้วก็สี่ปีเลยแล้วนะฮะ นี่เป็นครั้งแรกของผม ให้ทุกคนได้เห็นว่าผมแตะหมาเบลดแล้วมันจะเป็นยังไงผมพูดไม่หยุดเลย มันจะระเบิดแล้วโอ้ my god ไม่โดนอือ กระต่ายกับแกะเบสให้ผมจะเลือดพันสี่เลย <laughs> จากเลือดเจ็ดร้อย เฮ้ยตัวนี้มาแล้วเป็นหน้าที่ของเราเองที่จะ เจาะนะ <laughs> ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง เอ่อ หมาอยู่ไหนวะน่ะ อ๋อ นั่นไงเจาะอยู่ หูเจาะ สี่ร้อยเก้าสิบ ติดคริ กอก้อนด้วย อุ้ย มาอีกหนึ่ง มาอีกหนึ่งได้ถึงสอง เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าไประเบิดแถวนั้น โอเคยังนะ อย่า อืม เรียบร้อยนะครับ ดูหน้าต่อ ก็เจาะ โอ้ย ไม่ได้อัพเลยละ เจาะยาวไปนะครับ โอเค แจ่มอยู่นะ เออหมดแล้วเหรอ อืม ก็รวมๆก็โอเคนะครับ เวลได้ถ้าเกิดมีทีมมีแกะกับ อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดไม่มีแกะกับกระต่ายผมว่า ไม่น่ารอด โอ้โห reverse ให้ซันๆ เอาด้วย นี่ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ พี วี อี ก็โอเคอยู่นะ ส่วน พี วี พี นี้ก็ <laughs> ก็ทุกคนก็น่าจะรู้กัน แล้วเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ